ส่งยังเล็กแค่ยังไป
น้องเกลห้างแตกขึ้นแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ประกบแม่ชม เกิดมาเพื่อเป็นซุปตาร์ของแท้ ขึ้นแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ตัวจิ๋วของดาวนี่คนแรกของโลกเลยล่ะค่ะสำหรับแอบิเกลลูกสาวของแม่ชมและพ่อน็อตที่ล่าสุดในวันนี้ ดาวนี่นั้นได้เปิดตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรใหม่ ที่ลานชั้น1ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชมพู่ อารยาเอฮาเกตแบรนด์แอมบาสเดอร์ดาวนี่ก็ควงน้องแอบิเกลมาร่วมงานด้วย ซึ่งงานเนี้ยทั้งคุณพ่อน็อต วิศรุตพี่สายฟ้า พี่พายุ คุณย่า คุณยาย ยกกันมาทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ มีป้ายไฟน้องแอบิเกลมาเชียร์ติดขอบเวทีกันเลยทีเดียว รวมทั้งแฟนๆก็มาเชียร์น้องเกลกันแบบเต็มบริเวณงาน ขึ้นแท่นเป็นน้องเกลห้างแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะงานนี้ และถึงเวลาเปิดตัวน้องเกลก็โบกมือทักทายแฟนๆแบบไม่ตื่นคนเลย พร้อมทั้งยังอวดว่าตอนนั่งรถมาเห็นภาพตัวเองและคุณแม่บนป้ายโฆษณาดาวนี้บนทางด่วนด้วย เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นเลยล่ะค่ะ แถมในอีเวนต์ใหญ่แบบเนี้ยน้องเกลก็ยังโชว์ skill เด้งดึงที่ถนัดให้พี่ป้านาอาได้เก็บภาพกันอีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าแบรนด์แอมบาสเดอร์สาวน้อยคนนี้ทำงานได้ดีมากๆ ลูกค้ารักแน่นอน เพราะเธอขายเก่งมากๆ เอะอะหยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาโชว์ทำเอาถูกแซวขายเก่งแบบนี้เซ็นต่อไปเลยอีก 5 ปี และเมื่อถึงคิวสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนน้องเกลนั้นก็ไม่ตายไมค์ค่ะ ขอให้ทำอะไรจัดให้หมด ทั้งยิ้มธุรกิจหน้าเป็ด โชว์ skill แต่งหน้า หรือแม้กระทั่งร้องเพลงโชว์เจ๊เกลก็จัดให้ งานนี้ก็พอจะรู้กันแล้วล่ะค่ะ ว่าใครฆ่าอารยา ซึ่งแม่ชมนั้นก็ยังเผยว่าก็ต้องยอมให้แอบิเกล สาวน้อยคนนี้น่ารักทำใจละลายเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ